นี่ก็คือ ที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ก็คือป่ายางของ Hnumthongdaeng เอง
กลางค่ำกลางคืน คอยหยิบยืนความทุกข์ทุกครอบครัว นั่งละมีดกรีดยางและนึกกลัว ภัยรอบตัวก็ต้องทำเพราะจำใจ ยืนตัดยาง แล้วคิดชีวิตคน นี่ไม่พ้น ความทุกข์สุขาไหน
สวัสดีครับผม Hnumthongdaeng เล่งและเตือนครับวันนี้ก็ ฝนตกอีกแล้วครับ ตกซ้ำตกซ้อนก็วันนี้ขึ้นมากรีดยางนิดหนึ่งเพราะว่า ต้องช่วงชิงกับไปฝนตกแล้ว แต่ทีนี้ ดูฟังเสียงฝนเสียงฟ้านี่ตอนนี้ก็ หลบอยู่ในกระหน่ำ ตกเยอะกว่าเมื่อวานอีก นี่ดูบรรยากาศตอนนี้ นี่ก็คือ ที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ก็คือป่ายางของ Hnumthongdaeng เอง นี่ก็เป็นยางแก่ นี่ตอนนี้ฝนก็ตก เยอะมาก ซึ่ง ในวิดีโอนี้ก็บางที ระบบก็ตัดเขาเรียกว่าอะไรอย่างไร ตัดคือจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าว่าดูข้างนอกนี้จะ สภาพที่แรงมากฝนตกตอนนี้ นี่ ดูความขาวของของน้ำฝนที่ลงมา ลมก็พัดด้วย นี่ตอนนี้ก็ติดอยู่ใน กระหน่ำในป่ายาง ระบบแสงของกล้องถ่ายนี้ก็มันจะตัดแสงให้ช้าลง แต่ความจริงแล้ว นี่ออกไปยืนสักประมาณไม่ถึงครึ่งนาทีก็เปียกหมดทั้งตัวเลยนี่ในลักษณะนี้
นี่นางฟังวันเลย
ดูดูน้ำดูน้ำที่หลังคาหลังคาตรงนี้เบื้องกระแตกอยู่ นี่คือไม้ที่ว่าหล่นลงมา แล้วก็ตอนนี้ดูในถังดูในถัง เห็นไหมน้ำที่ ตกลงมา ครับอย่างไรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ว่าให้กำลังใจมาแล้วก็ ห่วงใยกันมาคิดถึงยังดูยังติดตามกันอยู่ตลอด แล้วก็ อยากจะบอกสมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ใหม่ๆที่ว่าเข้ามาดูก็ ถ้าเกิดการดราม่ากันเยอะก็บางครั้ง ท่านอาจจะไม่ได้เห็นคลิปวิดีโอหลายๆที่ Hnumthongdaeng ได้ทำออกไป เพราะว่ายังตั้งหลายคลิปที่ว่าจะให้ท่านได้ดูได้ติดตาม ได้ ดูกันว่าการกรีดยางอยู่ในลักษณะไหน ท่านอย่าพยายามอย่าพยายามที่จะ จะจับผิดว่า หน้ายางของ Hnumthongdaeng ตัดนั้นอยู่แบบไหนกรีดแล้วสวยไหม ให้ดูที่ ลักษณะการสื่อสารออกไปว่าลักษณะการตัดการกรีดอยู่อย่างไรการ ทำหลายๆอย่างที่สื่อออกไป เพื่อให้ทุกท่านได้ดูได้รู้เท่านั้นเอง ถือว่าเป็นวิทยาทานกันแต่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยฝีมือก้านี้กากจริง อ่าเงียบๆไปดีกว่าไม่ต้องออกมาแสดงให้คนอื่นเห็น นี่ตอนนี้ก็เห็นไหม ฝนก็ตกเพราะว่าการเป็นยูทูบเบอร์ มันไม่ได้เป็นงานง่ายๆเพราะว่าต้อง อย่างน้อยก็ต้องทำทำเพื่อ เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ สื่อสารให้ทุกคนได้ประโยชน์ที่ว่าเข้ามาดู เข้ามาชมแต่ว่า จะต้องเขาเรียกว่าประนามประนามประนามไอ้พวกที่ว่าเขาเรียกว่านักเลงคีย์บอร์ด ที่ขนาดว่าชื่อของตัวเองยังไม่กล้าใช้เลยที่ว่าในการแสดงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ว่าให้กำลังใจมาในทุกๆด้านเพราะว่า Hnumthongdaeng เองก็ทำไม่ใช่ได้อะไรเยอะแยะเพราะว่าตั้งแต่ทำ ยูทูบเบอร์มาก็ค่าตอบแทนก็ยังไม่ได้เลย แต่ก็พยายามจะทำต่อไปเพราะว่าอย่างน้อย ก็ให้ทุกคนได้ ประโยชน์ในการ กรีดยาง เพราะ Hnumthongdaeng เองก็ กรีดไปเองศึกษาไปเองไม่มีอะไรให้ศึกษาไม่มีที่ไหนให้ดู ก็ต้องดูเองทำเอง เพราะว่าถือว่าเราอยู่ กับต้นยางมาตั้งแต่เล็กๆเราต้องทำเป็นทำได้ถึงทีนี้เมื่อทำเป็นทำได้ก็คือต้องการสื่อสารให้ทุกๆคนนี้ว่าเป็นมือใหม่ที่กรีดยางก็สามารถได้ดูได้รู้ได้ชมกัน นี่ แล้วก็ตอนนี้ก็เนี่ยขนาดว่าอยู่ในลักษณะนี้ฝนตกอย่างนี้ผมก็ยังมากรีดยางแล้วก็ ทำคลิปให้ท่านได้ดูกันเลยว่า แต่ละที่ก็คือฝนตกเหมือนกัน เดือดร้อนเหมือนกันราคาก็เท่าๆกัน ถึงทีนี้เราก็ต้องสู้กันไปด้วยกัน นี่นี่ตอนนี้ก็อยู่ในป่ายาง ถึงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะหันไปดูน้องสาวเกียนตรานี่เห็นไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือ ผู้ให้กำลังใจที่ว่าอยู่ร่วมกันอยู่ด้วยกันมันมาตลอดแล้วก็ลูกๆก็ไปโรงเรียนวันนี้ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์ไปด้วย หรือว่าไม่ต้องกดอะไรก็ได้ ถ้าได้ดูอย่างเดียวแล้วก็ คอมเมนต์มาในสิ่งที่ดี ถามอะไรสงสัยอะไรก็ถามมาได้ จะสั่งมีดกรีดยางอะไรก็สั่งเข้ามาได้ แต่ว่า ถ้าว่าเป็นการที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นข้อความที่เกรียน เป็นข้อความที่กล่าวว่ากล่าวหา ก็คือไม่ต้องคอมเมนต์มาก็ได้ เพราะว่าถ้าคอมเมนต์มาผมจะกดบล็อกท่าน เพราะว่าผมไม่ต้องการคนที่ว่าความคิดเห็นไม่เหมือนกัน ก็ต้องการเอาแต่คนที่ความคิดเห็นเหมือนกันเท่านั้นเอง โอเค คลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อน โอเค บ๊ายบาย